ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เมนูไม่ใช้น้ำมันไม่ใช้ ผงชูรสเนาะโอเค วันนี้จะมาทำมะระผัดเห็ด เห็ดก็เป็นโปรตีน เนาะเปิดแก๊สให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำเปล่า รอให้เดือดสักครู่หนึ่ง พอน้ำเดือดแล้วนะครับ ผมก็จะโขลกกระเทียมกับพริก ถ้าใครไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกนะครับ ถามว่ามีคนถามเนาะ ใส่พริกลงไปเลย ถ้าใช้น้ำมันมันจะฉุน แต่เราใช้น้ำเปล่ามันไม่ฉุน ผัดลงไปเลยทีเดียว แต่ถ้าเป็นน้ำมันนี่ฉุนละอยู่ไม่ได้ เนาะอันนี้เป็นน้ำมันก็เลยไม่ฉุน เดี๋ยวรอให้หอมสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าพอทุกอย่างหอมหมดแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ ใส่เห็ดเออใส่เห็ดมีเห็ดภูฐานเนาะแล้วเห็ดหอม สดแล้วก็เห็ดหูหนู อ่าลงไปผัด แล้วก็ตามด้วยเห็ดเข็มทอง เห็ดชิมากิดำแล้วก็เห็ดชิมากิขาว อืม เห็ดชิมากิขาวอ่ะนี่นะ โอเคแล้วก็เอาไปผัดรวมกัน เห็ดถือว่าเป็นพืชที่มีโปรตีนสูงนะครับ ทดแทนเนื้อสัตว์ได้เลย แล้วก็ผัดให้เข้ากัน น้ำแห้งแล้วก็เติมน้ำเปล่า เพราะร่างกายต้องการโปรตีนนะครับผมก็เลยเน้นเห็ดนะ เห็ดก็ยังไม่ขึ้นราคานะ อย่างอื่นขึ้นราคาหมดละเห็ดก็ยังไม่ขึ้นราคา แล้วก็ใส่มะระเนาะเราไปผัดให้สุก อย่างให้สุกให้หมด นะครับ เติมซอสหอยนางรมตามใจชอบแล้วก็เติมซอสฝาเขียวสุดท้ายจบละแค่นี้ เนาะพอทุกอย่างสุกหมดแล้วนะครับ เอ่อแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับมะระผัดเห็ด วันนี้ใส่เห็ดหกอย่างเนาะ ผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับ มีรูปร่างที่ดี แล้วก็เป็นเมนูที่ประหยัดเงินเนาะ You are what you eat นะครับ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์ แต่ที่แน่ๆฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ